ปัญหา บริษัทรับส่งสินค้าไม่สามารถส่งสินค้าได้ตามนัดหมาย ปัญหาหลัก บริษัทขนส่งสินค้าประสบปัญหาในการส่งมอบสินค้าไม่ตรงตามเวลาที่กำหนด ซึ่งส่งผลกระทบต่อความพึงพอใจของลูกค้าและภาพลักษณ์ของบริษัท สาเหตุของปัญหา ปัจจัยภายใน การจัดการขาดประสิทธิภาพในการวางแผนและจัดลำดับงาน ระบบติดตามสินค้าไม่ทันสมัย บุคลากร ขาดแคลนพนักงาน พนักงานขาดความเชี่ยวชาญ เทคโนโลยี ระบบไอทีไม่รองรับปริมาณงาน ขาดเทคโนโลยีที่ทันสมัย คลังสินค้า การจัดเก็บและบริหารสต็อกไม่ดี ปัจจัยภายนอก เศรษฐกิจ ต้นทุนเชื้อเพลิงสูง สภาพเศรษฐกิจไม่เอื้ออำนวย กฎหมาย กฎระเบียบการขนส่งที่เข้มงวด เทคโนโลยี คู่แข่งนำเทคโนโลยีมาใช้ได้ดีกว่า สิ่งแวดล้อม สภาพอากาศไม่เอื้ออำนวย ผลกระทบ ความพึงพอใจของลูกค้าลดลง ลูกค้าไม่พึงพอใจที่จะได้รับสินค้าล่าช้า ภาพลักษณ์ของบริษัทเสียหาย บริษัทสูญเสียความน่าเชื่อถือ การแข่งขันทางธุรกิจที่รุนแรงขึ้น คู่แข่งที่ให้บริการดีกว่าอาจดึงลูกค้าไป แนวทางแก้ไข พัฒนาเทคโนโลยี นำระบบติดตามสินค้าแบบเรียลไทม์มาใช้ ใช้ AI วิเคราะห์เส้นทางที่ดีที่สุด ปรับปรุงการสื่อสาร แจ้งเตือนลูกค้าล่วงหน้าเมื่อเกิดความล่าช้า บริการลูกค้าอย่างรวดเร็ว สร้างความแตกต่าง รับประกันการส่งตรงเวลา บริการส่งด่วนพิเศษ สร้างพันธมิตร ร่วมมือกับบริษัทขนส่งท้องถิ่น ขยายเครือข่ายระหว่างประเทศ การตลาด สร้างแคมเปญโฆษณา ใช้โซเชียลมีเดีย จัดกิจกรรมเพื่อสร้างความผูกพันกับลูกค้า ปรับปรุงผลิตภัณฑ์และบริการ บริการกำหนดเวลาส่ง แพ็กเกจ ส่งสินค้าพิเศษ กลยุทธ์ทางการตลาด Product พัฒนาบริการใหม่ เพิ่มมูลค่าบริการเดิม Price ใช้กลยุทธ์ราคาที่ยืดหยุ่น เสนอโปรโมชั่น Place ขยายช่องทางให้บริการ จัดการเครือข่ายการขนส่ง โปรโมชั่น สร้างแคมเปญโฆษณา ใช้โซเชียลมีเดียจัดกิจกรรม ปัญหาการขนส่งสินค้าล่าช้า มีสาเหตุมาจากทั้งปัจจัยภายในและภายนอก การปรับปรุงกระบวนการทำงานภายใน การนำเทคโนโลยีมาใช้ และการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้า เน้นที่การส่งมอบสินค้าตรงตามเวลาที่กำหนด และการให้บริการที่มีคุณภาพ เพื่อเพิ่มความพึงพอใจให้กับลูกค้า และสร้างความแตกต่างจากคู่แข่ง